ครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ ผมถูกชุดสืบเอ่อชุดสืบสวนสอบสวนนครบาลนะครับ รับคำสั่งจากระดับใหญ่ นั้นให้ลงมาจับกลุ่มตัวผม ที่ทำงานนะครับ จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชุดนะครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ ชุดสืบสวนสอบสวนนครบาลหนึ่งนครบาลสองเนี่ย หรือเปล่านะครับ แต่ผมเห็นในใบนั้นที่พิมพ์มานั้น เป็นออสอบสวนนครบาลสองนะครับ ซึ่งดวงตาจะเชื่อมต่อดาวเทียมอยู่ปกตินะครับ ตัวปรับเป็นตัวสนามไฟฟ้า ต่างๆยังเหมือนเดิม ณ ครั้งที่ผมถูกจับกุม ที่ปั๊มน้ำมันเวลาประมาณเอ่อจะบ่ายประมาณบ่ายโมงนะครับ ประมาณบ่ายโมงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ ชุดสืบสวนสอบสวนนครบาลหนึ่งหรือนครบาลสองเนี่ยเข้าทำการควบคุมผมด้วยชุดสืบสวนนั่นคือชุดที่หนึ่ง และชุดที่ทำการสอบผมรวมถึงกรมสุขภาพจิตนั้นจะทำการสอบทีละอย่าง นะครับณขณะนั้นการรายงานการทำงานก็มีการรายงานการทำงานภายในอันเป็นเท็จ หลายรูปแบบ นะครับณขณะที่มีการสอบถามเนี่ยได้มีคนหนึ่งเป็นกระเทยครับเป็นกระเทยนะที่ เหมือนกำลังจะพิมพ์สำนวนอะไรบางอย่างหนึ่ง บอกว่าจะแปลความยังไงดีนะครับนะ ว่าจะแปลความยังไงดีอย่างนี้นะครับ แปลไม่ได้เพราะว่าโดนระบบกดนะส่วนพี่ผู้ชายส่วนคนผู้ชาย เอ่อชุดสืบสวนที่จับผมที่ปั๊มเนี่ย ผมเล่าให้ผมว่าเออผมเล่าให้ฟังว่า ผมเห็นภาพพระมหากษัตริย์ในดวงตา นะฮะ และพระราชินีในดวงตา นะครับ ผมก็เล่าให้ฟังหลังจากนั้นชุดสืบสวนชุดที่หนึ่งเนี่ย ทำการมองหน้ากันพอมองหน้ากันเสร็จ แล้วก็ออกรีบออกจากห้องครับ รีบออกจากห้องสืบสวนสอบสวน หลังจากนั้นเสียงมีเสียงพูดเข้ามาว่า ก็พวกมันรู้ มันไม่กล้าคุยกับเราหรอก มันถึงรีบออกจากห้องกัน อย่างนี้นะครับ หลังจากที่มีการสอบสวนสืบสวนเนี่ยหน้าขณะที่มีการสอบนะครับ หน้าขณะที่มีการสอบเนี่ย คนที่เรียกผมว่าเบนซ์เนี่ยหน้าขณะที่มีการพูด ระบบทั้งหมดปรับระดับเท่ากันในตัวผมปรับระดับเท่ากัน หลังจากนั้นมีการพูดผ่านปากคล้ายการเรียกตัวที่อยู่ในตัวผมหรือใครสร้างตัวนั้น และขยับหัวหากันอย่างนี้การพูดจะเป็นการเตรียมประเด็น เหมือนการเตรียมคำในการสอบภายในหลังจากนั้นผมดึงมาที่หัวผมสนามไฟฟ้าเกิดการทำงานประมวลผลทั้งหัวและทำการแพร่คลื่นทั้งห้องแล้วเสียงออกตามตัวบล็อกทุกคนในห้องนั้น